แม้พญานาคราชจะแปลงร่างเป็นหญิงสาวสวยได้ แต่ในคราบนาคจำแลงพิษก็ยังมีอานุภาพร้ายแรงมาก เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเพื่อนเสียง by ดาวด้วยค่ะ แม้พญานาคราชจะสามารถแปลงร่างเป็นหญิงสาวสวยได้ ไม่แก่ ไม่อ้วน แต่ในคราบพญานาคจำแลง พิษของพญานาคก็ยังมีความรุนแรงอยู่เสมอ ดวงตาคือพิษ แค่จ้องมองด้วยอารมณ์โกรธ ร่างกายสามารถดับสลายได้ ลมหายใจคือพิษ แค่หายใจรดใคร พิษก็แล่นเข้าถึงหัวใจ ตัดเส้นเลือดใหญ่ให้ตายได้โดยพลันผิวพระวรกายที่สวยงามคือพิษ แค่โกรธแค้นสุดๆ เอาผิวพรรณแตะใคร หรือสิ่งใดไม่ว่าจะมีอาคมสักแค่ไหน ก็เสื่อมสลายเพราะพิษนาคราชได้ทันที เลือดเป็นพิษ แค่ได้กลิ่นสัมผัสเลือดของพญานาคราช หรือเลือดพญานาคราชที่หยดมากลายเป็นเพชรนาคา ถ้าโกรธใคร แค่สัมผัสได้กลิ่นอยู่บริเวณใด ก็เจอพิษนาคราชให้เสื่อมสลาย เจ็บไข้มอดม้วยมรณาได้ พิษแรงปานพระศิวะดื่มกินพระสอยังดำ แต่พญานาคราชก็คือผู้บำเพ็ญธรรม ท่านไม่เบียดเบียนทำร้ายใครก่อน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเจ้าของเรื่อง และลี้ลับในศรัทธามิติใต้บาดาล อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง by ดาว เพื่อมิพลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ